สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูนัสเซอร์นะครับวันนี้บทที่สี่ครับโจทย์ปัญหาร้อยละนะครับซึ่งโจทย์ปัญหาร้อยละมันจะเป็นเนื้อหากว้างนะครับเพราะฉะนั้นครูจะแบ่งเป็นส่วนๆนะครับในการ สอนนะครับเรามาดูตัวอย่างในวันนี้นะครับตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ โจทย์เขากำหนดว่ามีดินสออยู่ยี่สิบห้าแท่งมียี่สิบห้าแท่งเป็นดินสอสีแดงสิบสองแท่ง เขาถามว่าดินสอสีแดงคิดเป็นร้อยละเท่าใดของดินสอทั้งหมดเขาถามร้อยละนะครับซึ่ง คำว่าร้อยละคำว่าร้อยละมันจะมีอยู่สองคำคือคำเดียวกันนะครับคือเปอร์เซ็นต์กับร้อยละนะครับเรามาดูครับ โจทย์ข้อนี้เขาถามร้อยละของ ดินสอสีแดงนะครับซึ่ง ครูจะกำหนดเป็นสูตรมาให้พวกเรานะครับเมื่อไหร่เมื่อไหร่โจทย์ถาม โจทย์ถาม ร้อยละหรือหรือคำว่า เปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เราใช้สูตร ว่าดูให้ดีนะ เอา ตัวเลขที่โจทย์ระบุเดี๋ยวครูจะบอกให้ว่ามันคืออะไรนะครับหาร หารกับ จำนวน ทั้งหมด นะครับแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ ให้เราจดดูให้ดีนะครับ ตัวเลขที่โจทย์ระบุมาให้เรากับ จำนวนทั้งหมด ว่ามันคือเลขไหนนะครับอย่างข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งดินสอมีดินสอยี่สิบห้าแท่งคำว่ามีดินสอยี่สิบห้าแท่งคือดินสอทั้งหมดใช่ไหมครับจำนวนทั้งหมดเพราะฉะนั้น เราได้แล้วคำว่าทั้งหมด ทั้งหมดในโจทย์ข้อนี้ คำว่าทั้งหมดในโจทย์ข้อนี้คือเท่าไหร่ครับคือยี่สิบห้าแท่ง แล้วมีดินสอสีแดงสิบสองแท่งดินสอสีแดงคืออะไรครับที่โจทย์ระบุมาให้เราคือสิบสองแท่งเพราะฉะนั้นเราไปแทนค่าได้เลยนะครับว่าว่าร้อยละ ร้อยละ ของดินสอสีแดงจะเท่ากับ จำนวนที่ระบุคือสิบสอง หารกับเท่าไหร่ครับยี่สิบห้า คูณเท่าไหร่ครับคูณหนึ่งร้อย นี่หลังจากนั้นทำยังไงครับตัดทอนตัดทอนครับมีแม่ยี่สิบห้าง่ายครับแม่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับ สิบสอง คูณ สี่ สิบสอง คูณ สี่ จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบแปด เพราะฉะนั้นข้อนี้ เราได้อะไรครับ สี่สิบแปด คืออะไรครับ สี่สิบแปด ก็คือร้อยละ ของดินสอสีแดงคือเท่าไหร่ครับ สี่สิบแปด นะครับ หรือ หรือถ้าเราจะตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นคือดินสอสีแดงนะครับ คิดเป็นร้อยละ เขียนเลยนะครับคำตอบ ตอบ ดินสอ สี แดง แดง คิด เป็น ร้อยละ สี่สิบแปด นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญคือ คือตรงนี้ครับ ดูให้ดีนะ โจทย์ระบุหารด้วยทั้งหมดคูณด้วยหนึ่งร้อยเดี๋ยวเราไปดู นะดูให้ดีนะครับ ตัวอย่างนะครับอ่าแล้วก็เรามาดูตัวอย่างที่สองครับ ตัวอย่างที่สอง ร้านพอใจทำขนมปังสังขยาไว้หกสิบกล่อง หกสิบกล่อง อันนี้คืออะไรครับ ทั้งหมดเนาะ อันนี้คือทั้งหมดครูเขียนนะ อันนี้คือ ทั้งหมดของร้านพอใจคือ หกสิบ มีลูกค้าสั่ง มีลูกค้าสั่งคือที่เขาระบุ ที่เขาระบุมาให้เราลูกค้าสั่งเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ กล่อง เพราะฉะนั้นเขาถามว่า ลูกค้าสั่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของขนมทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตามสูตรเลยครับร้อย อันนี้เขาเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะครูเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ ระบุ ระบุ หารด้วย ทั้งหมด คูณด้วย หนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ซึ่งเรารู้แล้วว่าที่โจทย์ระบุคือเท่าไหร่ครับ โจทย์ระบุคือ เก้าสิบ หารด้วยทั้งหมดคือเท่าไหร่ครับ หกสิบ คูณด้วยหนึ่งร้อย ตัดทอนได้เลยใช่ไหมครับ ตัดศูนย์ก่อน ศูนย์กับศูนย์หายไปใช่ไหมครับ หก หก แม่ไหนครับ แม่แม่สอง สอง สาม หก สอง ห้า สิบ สามกับเก้าตัดได้ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สามสิบ มันก็จะเท่ากับ สามสิบ คูณห้า จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ คืออะไรครับ คือ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสั่งมา ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขนมปังทั้งหมดนะครับ อันนี้ข้อที่สอง นะครับ เห็นนะ นี่ข้อที่สองครับ เรามาดูข้อที่สามครับ เรามาดูข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่าพ่อค้ามีมะพร้าว สองพันห้าร้อย ลูก อันนี้คือจำนวนอะไรครับ อันนี้คือจำนวนทั้งหมด เพราะฉะนั้น เราเขียนได้เลยครับว่า ทั้งหมด ทั้งหมดคือเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย ขายไป เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้คืออะไรครับ ที่โจทย์เขาระบุมาให้เราคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เขาถามอะไร เขาถามว่าพ่อค้าขายมะพร้าวคิดเป็นร้อยละเท่าใด เพราะฉะนั้นข้อนี้ถามอะไรครับ ถามร้อยละครับ เหมือนเดิมครับ ร้อยละ จะเท่ากับ ระบุหารด้วย ทั้งหมดคูณด้วย หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นแทนค่าได้เลยครับ ระบุคือเท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ หารด้วยทั้งหมดคือ สองห้าศูนย์ศูนย์ คูณด้วย หนึ่งร้อย ทำไงครับ ตัดทอนได้ครับ ศูนย์ ตัดศูนย์ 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 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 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 เอ่อ เดี๋ยวคุณลบก่อน มันก็จะเหลือจะเท่ากับ เจ็ดสิบห้า หารด้วย ยี่สิบห้า ตัดได้ไหม ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เท่าไหร่ครับ สาม เพราะฉะนั้นอันนี้เท่ากับ สาม คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ครับ พ่อค้าขายมะพร้าวคิดเป็นร้อยละ สาม ตอบให้ครูด้วยนะ ตอบ ตอบว่า พ่อค้า ขาย มะพร้าวคิด เป็น ร้อยละ สาม เนาะ เห็นนะ ดูให้ดีนะครับ ครูมีแบบ ครูมีตัวอย่างอยู่สามข้อนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จดให้ครูด้วยนะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูย้อนให้ดู แล้วก็นี่ตัวอย่างที่สองนะครับ แล้วก็มี วิธีทำ ทำให้ครูนะ แล้วก็ตัวอย่างที่สาม อันนี้เป็นตัวอย่างที่สามนะครับ แล้วก็มีวิธีทำนะครับ หลังจากนั้นครูมีแบบฝึกหัดอยู่สามข้อนะครับ แบบฝึกหัดที่หนึ่งของบทที่สามนะครับ สามข้อคล้ายๆกับตัวอย่างเลย ดูว่า เลขไหนเป็นที่เลขโจทย์ระบุเลขไหนเป็นเลขทั้งหมดแล้วก็หา ร้อยละกับเปอร์เซ็นต์แทนค่าสูตรได้เลยนะครับลองทำดูนะครับสำหรับวันนี้ครูจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมทำ แบบฝึกหัดส่งไลน์ในอัลบั้มจดตัวอย่างส่งไลน์มาให้ครูเพื่อเช็คชื่อนะครับสวัสดีครับ